สวัสดีค่ะแม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ คลิปนี้ เอาใจคนรักหมานะคะ รวบรวมหมาน่ารักมาให้ชมค่ะ นะคะ ตัวแรก French Bulldog ค่ะ ชิบะอินุค่ะ ลาบราดูเดิล คาวาเลียคิงชานสเปเนียนนะคะ นี่น่ารักค่ะ ตัวเล็ก อันนี้ชิวาว่านะคะ ตัวเล็กค่ะ น่ารัก นี่ปอมเมอเรเดียนนะคะ ขนฟูเลยน่ารักมาก ชิสุก็ น่ารักนะคะ ขนยาว <laughs> ผูกโบผมได้ด้วย ชิสุค่ะ อันนี้ปัก นะคะ นี่ตาโต <laughs> ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ พุดเดิ้ล ขนปุยตัวเล็ก น่ารักค่ะ นี่คอกี้นะคะ คอกี้ น่ารักหูตั้งเลยค่ะ ยอร์กเชียร์เทอเรียนะคะ นี่ดูสิขนปุยตัวเล็กน่ารัก ผูกโบได้ด้วยค่ะ นี่มอลติสนะคะ ขนปุยสีขาวค่ะ น่ารักค่ะ English Bulldog นะคะ นี่ ปากลิ้นใหญ่เลยค่ะ น่ารักค่ะ นี่ดัชชุน หูพับนะคะ ตัวเล็กก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง นี่ แจ็ครัสเซลเทอเรียนะคะ ตัวนี้ก็น่ารักนะคะ หูตั้ง นี่ Golden Retriever นะคะ นี่ดูน่ารัก ไซบีเรียนฮัสกี้นะคะ นี่น่ารัก เดี๋ยวสิ นี่พอมเมอเรเดียนหรือปอมนะคะ ขนฟูปุยสวยค่ะ นี่เชาเชา น่ารักมาก เชาเชา นี่ซามอย นะคะ ซามอยก็น่ารักนี่ค่ะขนปุยสีขาว นี่ชิวาว่าอีกทีหนึ่งตัวเล็กนะคะอยู่ในอุ้งมือ แทบจะมองไม่เห็นแล้ว น่ารักค่ะ บิชองฟิเช่นะคะ นี่ เฮ้ยน่ารักเขาตัดขนมันสวยนะคะ น่ารักมากตัวเล็กๆบีเกิลก็น่ารักนะคะนี่ดูสิท่าทาง น่ารักน่ารักน่าเลี้ยง ปักนะคะเดี๋ยวสิโอ้ทำหน้าแบบนี้เลยปัก ตาโตสวย มีรอตไวเลอร์ตัวใหญ่นะคะ แต่ก็น่ารักค่ะ นี่ชิสุอีกครั้งหนึ่งขนฟู ยาว จับ ผูกมัดจุก บนศีรษะได้นะคะ ยับเชียร์เทเรียนะคะนี่เดี๋ยวสิน่ารักมาก นี่บูลด็อกนะคะ นี่อลาสกันมาลามิว นะคะ เดี๋ยวแตะมือ กับเจ้าของได้ด้วยฉลาด คอลลี่นะคะ รับคอลลี่ขนปุยนะคะน่ารัก มีไซบีเรียนฮัสกี้ นะคะ สวยน่ารัก ซามอยอีกครั้งหนึ่งขนสีขาวปุยปุย นี่อัลเซเชียนตัวใหญ่นะคะ น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง นี่เชาเชา ดูเมื่อไหร่ก็สวยน่ารักนะคะขนปุย นี่ ดัลเมเชียนนะคะ ดัลเมเชียนจะลายขาวดำ ตัวสูงสูง น่ารักไปอีกแบบหนึ่งค่ะ นี่ ไทยหลังอานติดระดับกับเขาด้วยนะคะติดอันดับกับเขาด้วย เป็นหมาที่น่ารัก นะคะหมาไทยหลังอาน อเมริกันพิทบูลเทเรียไอตัวนี้ดุหน่อยนะคะ ได้ข่าวว่ากัดคนตายเป็นหลายคนแล้ว แต่คน เลี้ยงถ้าเลี้ยงดูดีๆมันก็ ดีนะคะ มีประโยชน์ ตัวใหญ่ เฝ้าบ้านดีมาก Golden Retriever นะคะ นี่ตัวสีทองทองสวยค่ะ นี่ Great Dane Great Dane นี่ตัวดำใหญ่บึกนะคะ Labrador Retriever ค่ะ นี่หมาลาบราดอร์หูพับนะคะ American Bulldog ก็หูพับค่ะ นี่น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนี่เซนต์เบอร์นาร์ดนะคะนี่ดูหน้าตาน่ารักค่ะ Tibetan Mastiff นะคะ นี่โอ้ขนสีดำนะคะ เรียงแถวเลย <laughs> น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้อากิตะอินุนะคะ นี่ Old English Sheepdog นะคะ เอ้า Old English Sheepdog นะคะ ตัดลายไปนิดหนึ่งนี่ของไทยอีกตัวหนึ่งบางแก้วค่ะ ไทยบางแก้วก็ติดอันดับกับเขาค่ะ น่ารักค่ะ
อ้าว